เป็นอะไรกับพี่ผู้ใหญ่คะ
อ๋อ เป็นน้องสาว
มันเผ็ดเหลือเกิน น้ำค่ะผู้ใหญ่คะ โอ้
<laughs> น้ำพี่น้ำ
สวัสดีค่ะแม่นัทนะคะ นี่คือช่วงพาทำพาทานพาเที่ยววิถีใหม่ไปกับพชค่ะ และแม่นัทก็อยู่กันที่ภาคใต้ของประเทศไทยนะคะโอ้โหทะเลสวยงามมากเลย แต่ประเทศไทยไม่ได้มีแค่ภาคใต้นะคะ ที่สวยยังมีภาคเหนือที่สวยอีกค่ะ แม่นัทก็เลยส่งพี่จุ๋มไปลงพื้นที่เลยนะคะ แล้วเราไปดูกันค่ะว่าพี่จุ๋มลงพื้นที่จะสนุกขนาดไหน ไปพบกับพี่จุ๋มเลยค่ะ
มนต์เสน่ห์เมืองฝางหมอกจางๆและหุบเขาเลี้ยวลดคดไม่เบาเมืองขุนเขานครพิงค์
โอ้ย โอ้ โอ้ย
สวัสดีครับคุณจุ๋มครับ
โอ้ผู้ใหญ่เหรอคะ
ครับผม
สวัสดีค่ะผู้ใหญ่ค่ะโอ้โหเวียนหัวกว่าจะขึ้นมาถึงโอ้โหมันโค้งหลายตลบเหลือเกินจะเป็นลมค่ะโอ้โห
เป็นไงบ้างครับ ครับผมมีของมาฝากครับ
ว้าย กระเด็นหมดเลยค่ะโอ้โหยาจุ๋มอ่ะโอ้ย
โอ้โห ผมมีของมาฝากครับไม่เป็นไรฮะ
อะไรคะผู้ใหญ่คะ
ถุงครับ
อะไรคะ
เอาออกก่อนครับ
โอ้ โหขออนุญาตก่อนนะคะ โอ้ยออกหมดแล้วค่ะผู้ใหญ่ค่ะ
ครับเดี๋ยวผมจะได้พาไปดูของดีในชุมชนค้รับ
โอ ยไปดูอะไรอีกคะนี่
มีเยอะแยะครับของกินครับผมครับ
ลุยกันเลยเหรอคะ ไปกันเลยก็ได้ค่ะ
ครับ
ไม่ไหวก็ไปกันดิ
โอ้ยไม่รู้ว่าเมารถหรือเมารักโอ้ยชุมชนบ้านยางแห่งนี้กันนะคะคุณผู้ชมถึงโค้งจะเยอะแต่คนมาก็เจอสิ่งสวยงามแต่ตอนนี้อาหารในท้องก็ออกไปเยอะมันต้องหาอะไรทดแทนกันสักหน่อย <laughs> อาหารที่เตรียมก็ไม่ใช่น้อยสุกี้ยูนานตำนานแห่งความอร่อย
เราก็มาจุดนี้ค่ะคุณผู้ชมคะสิ่งอาหารที่ขึ้นชื่อนะคะของที่ยูนานนั่นก็คือสุกี้ยูนานค่ะคุณผู้ชมคะเขาบอกว่านี่ขึ้นชื่อลือนามมากใครไม่ได้กินนะโอ้โห มาไม่ถึงเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชมคะกินแล้วก็ติดอกติดใจเพราะที่นี่มีตำนานเล่าขานใครกินสุกี้ยูนานนะคะกำลังวังชามาเลยค่ะพละกำลังก็มานะคะเพราะว่าไม่เหมือนใครคุณผู้ชมสังเกตนะคะโดยเฉพาะหม้อ หม้อก็มาแปลกนะเห็นไหมคะคุณผู้ชมไม่เห็นเหมือนกรุงเทพที่จุ๋มอยู่เลยดูสิคะมานี่หม้อใหญ่ยักษ์แล้วก็รูปร่างไม่เหมือนกันเลยนะคะแต่วันนี้นะคะจุ๋มอยู่กับพี่เหมยค่ะนี่เลยค่ะพี่เหมยกับผู้ใหญ่นะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะพี่จุ
สวัสดีค่ะโอ้ยพี่เหมยค่ะตื่นอกตื่นใจเหลือเกินว่าจุ๋มจะรู้ว่าได้มากินสุกี้ยูนานที่พี่เหมยจะโชว์ให้ดูนะคะแต่พี่โอ้ยสงสัยเหลือเกินค่ะทำไมหม้อพี่เหมยใหญ่กว่าหม้อจุ๋มอีกคะเนี่ยโอ้ย
ค่ะ ค่ะต้องใหญ่กว่าแล้วค่ะคือ
จ้ะ
คนแถวนี้นะคะเราสมมติว่าทำซุกี้เนี่ยเราทำในเทศกาลใช่ไหมคะเรากินกัน
ค่ะ
ในครอบครัวเรา
อ๋อ
เนาะอันนี้พักหลังเราถึงจะมาขายพักหลังนี่ประมาณ10 กว่าปีแล้วเนาะ10 กว่าปีกับประมาณ10
ค่ะ
กว่าปีถึงจะมาทำขายเนี่ย
หมายถึงว่าหม้อนี่กินกันทั้งหมู่บ้าน
ใช่
เหรอคะพี่เหมยคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อกินคนเดียวไม่ได้
ไม่ค่ะไม่ค่ะ
มันก็เลยใช้หม้อใหญ่ยักษ์
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอ้โห มีใหญ่กว่านี้อีกไหมคะ
นี่ที่หน้าบ้านนี่ค่ะหน้าร้านนะคะใหญ่ที่สุดใช่ค่ะอันนั้น
เอาละคะ
<laughs> ค่ะ
วันนี้จะสาธิตอะไรให้จุ๋มดูคะอยากจะรู้จังเลย
วิธี ค่ะวิธีการใส่หม้อสุกี้นะคะจะใส่ยังไงแค่
ค่ะ เปิดหม้อก่อนค่ะยกหม้ออ้วกออกมาแล้วฝาหม้อค่ะ
นี่ค่ะ นี่นะคะ
นี่เฉพาะบ้องอยู่ข้างทางนะคะลูกป่องควันก็ใหญ่แล้ว
ค่ะ
สุกี้ยูนานตำนานแห่งความอร่อย เครื่องปรุงไม่ใช่น้อย9ชั้นวางอ่อย อร่อยแน่ ผักกาดเขียววางเป็นแพรตามต่อแน่ ด้วยไก่ดำ หน่อไม้จีน คุณค่าเลิศล้ำ เผือกพร้อมเสิร์ฟนำ หมูชุบแป้งใส่ประจำ ฟองเต้าหู้เบริงประบำ น้ำเดือดกระเพื่อมพล้ำโอ้ยใส่แฮมยูนานนำ ลูกชิ้นหมูปั้นเป็นคำ โอ้ยโปรยปิดด้วยไข่ม้วนเป็นอันเสร็จพิธี <laughs> ขอชิมสักทีน่าติดใจ
ชิมหน่อยนะคะคุณผู้ชมค่ะ มาแล้วค่ะคุณผู้ชมนี่ไงคะเห็นไหมคะ
อันนี้น้ำจิ้มนะคะน้ำจิ้ม น้ำจิ้มอันนี้ <coughs> จะบอกกับ
อันนี้เดี๋ยวลองชิมก่อนมาเหรอคะ
คนไทยนะคะน้ำจิ้มเพราะว่าเผ็ดเปรี้ยวหวานค่ะ
ถ้าไม่จิ้ม
ไม่จิ้มก็ได้นะคะ
ไม่จิ้มก็จะเป็นแบบว่ารสธรรมชาติค่ะ
ใช่ค่ะ
อร่อยนะคะหอมสมุนไพรแล้วถ้าใส่ลงไป น้ำจิ้มสุกี้ของยูนานใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเราทำเอง
พอใส่น้ำจิ้มแล้วจะเป็นสุกี้เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ สุกี้มาแล้วถ้าเกิดว่าใครไม่ชอบนะคะชอบแบบว่าในลักษณะที่ธรรมชาติของมันเพราะว่าปกติเนี่ยน้ำจากเนื้อหมูต่างๆเนี่ยมันก็จะออกมาคลุกเคล้ากันอยู่แล้วถ้าคนชอบแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะกินแบบเป็นสุกี้นะคะกินแบบนี้ละค่ะอร่อยแล้ว
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ฟินเหลือเกินค่ะ <laughs> กินแล้วหยุดไม่ได้
หลังจากกินของน้ำเราก็มาตามด้วยของเส้นบะหมี่ยูนานรสจัดเจนบะหมี่ทำเองแถมถูกใจเส้นสีทองเหนียวนุ่มรสชาติละมุนละไมกรรมวิธีน่าเลื่อมใสกว่าจะได้แต่ละชาม
โอ้ยเจ๊ขานี่กว่าจะได้ออกมาเป็นแบบนี้บะหมี่สดทำกันสดสดยืนกันนานๆ
จ้าบะหมี่ค่ะ
<laughs> กว่าจะ ออกมาเป็นเส้นๆอย่างนี้
จ้าต้องรอนานๆนะคะ
สุดยอดของนี่แหละค่ะ
บะหมี่ไข่นะคะ
บะหมี่ไข่ถ้าทานจะนุ่มอร่อยแล้วรสชาติมันจะเป็นยังไงเนาะจุ๋มทำเสร็จ
ไข่ต้องใส่เยอะๆนะคะ
เหรอคะเอ้ยจุ๋มอยากรู้รสชาติ
เส้นสดครับบะหมี่ยูนานเส้นสดครับพร้อมเสิร์ฟครับ
โอ้ยเขามีให้ชิมด้วยเหรอคะ
ค่ะชิมแล้วนะคะ
อันนี้เส้นเดียวนะคะอยู่ในถ้วยนี้แล้วนะ
ค่ะ
โอ้โห อยากชิมจังเลยค่ะอยากชิม
อร่อยนะคะบะหมี่ยูนานขึ้นชื่อนะคะ
ขอสักหน่อยเถอะเจ้าค่ะ
จ้า
โอ้เส้นเมื่อกี้เนี่ยนะคะที่เราทำกันนะคะ นี่บะหมี่สดเลยนะคะคุณผู้ชมโอ้ยลาปากมาแล้วค่ะเป็นเส้นเป็นสายเลยค่ะ
เดี๋ยวเอาออกก่อน
โอ้ ย
อันหนึ่งก่อน
โอ้ยโอ้โห
อร่อยไหมคะ
อร่อยไม่เป็นยักษ์มันยังเลยค่ะ
เส้นนุ่มไหมคะ
เส้นนุ่มนะคะหอมไข่มากเลยค่ะจริงๆเลยอย่างที่เขาบอกค่ะทำไมถึงที่นี่ถึงอร่อยติดอกติดใจบะหมี่ยูนาน อร่อยจนหยดสุดท้าย ผู้ใหญ่คะเรามันฝืดคอมากเลยค่ะ
นอกจากบะหมี่ยูนานยังมีตำนานให้เล่าขานทั้งเส้นบุกสุกสำราญอีกทั้งหม่าล่าจัดใส่จานช่างถูกใจเครื่องเทศครบถึงเครื่องรสชาติเปลืองไม่บรองใครจัดจ้านย่านเชียงใหม่กินเข้าไปช่างสุดฟิน
คุณผู้ชมคะอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์นะคะของOTOPนะคะที่ขึ้นชื่อว่าแสบทรวงที่สุดของประเทศ อยากจะบอกนะคะกลิ่นมาแล้วกลิ่นมาแล้วนั่นก็คือหม่าล่านี่เองค่ะคุณผู้ชมคะโอ้ยได้ยินชื่อแล้วเป็นยังไงคะรู้จักกันเลยใช่ไหมคะที่นี่เลยค่ะต้นตำรับเลยใช่ไหมคะยูนานค่ะวันนี้จุ๋มก็นั่งอยู่กับคุณพี่อะไรคะ
ละลินทรยาวุฒิค่ะ
ค่ะพี่เป็นคนต้นคิดหม่าล่าเหรอคะ
ถ้าในประเทศไทยและบ้านยูนานของบ้านยางก็คือคิดค้นสูตรเอง
ค่ะ โอ้
ผสมเองค่ะ
เลิศค่ะเป็นอะไรกับพี่ผู้ใหญ่คะ
อ๋อเป็นน้องสาว
อันนี้จุสุดค่ะ โอ้ยอันนี้ก็คือภรรยานะคะ ภรรยาของพี่ผู้ใหญ่นี่เองค่ะคุณผู้ชมค่ะหลายท่านคงจะสงสัยนะคะว่าหมาล่าเนี่ยมันมีเครื่องปรุงอะไรผสมอะไรมากใช่ไหมคะข้องใจเหมือนจุ๋มเลยใช่ไหมวันนี้ล่ะค่ะจุ๋มอยากจะรู้เหมือนกันหาคำตอบด้วยกันเลยนะคะคุณพี่ค บอกเลยดิคะว่ากว่าจะมาเป็นผงหม่าล่านี่ต้องใส่อะไรบ้างคะ
อ๋อกว่าจะเป็นผงมาล่านะคะ อันแรกก็คือพริกนะคะ
ค่ะ พริกป่นเนี่ยเหรอคะ
พริกชี้ฟ้าพริกป่นหนึ่งนะคะ
ค่ะ
อันที่สองที่ขาดไม่ได้ควาเจียวหรือหัวเจียว จะทำให้มันแสบลิ้น
พริกไทยไหมคะ
ไม่ใช่ค่ะ เป็นควาเจียวเป็นเครื่องเทศของ
หัว
สมุนไพรเครื่องเทศจีน
สมุนไพรของคนจีน
อ๋อหัวเจียวหัว
ครับ
ใช่ค่ะ
เจียวสมุนไพรของคนจีนนะคะ
ครับข้าวเจียว ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ต่อมาก็เป็นยี่หร่า
ยี่หร่าค่ะคุณผู้ชมค่ะค่ะ
นะคะ ต่อมาก็เป็นเม็ดผักชีค่ะ
เม็ดผักชีนะคะนี่ค่ะโชว์ให้ดูเลยนะคะเม็ดผักชีค่ะ
ค่ะ แล้วก็ต่อมาก็จะมี
จัน
จันแปดกีบ
จันแปดกีบ
หรือที่นี่ก็ ปลาก่อเขาเรียกนะคะคนจีน
ค่ะ จันแปดกีบหรือปลาก่อค่ะและ
ครับ
แล้วก็
อันนี้
อันนี้ก็จะเป็นงา
งาขาว
งาขาว
งาขาวนะคะ
ขาวแล้วก็มีส่วนผสมคือเกลือ
อ๋อ
อีกชนิดหนึ่งแล้วก็จะออกมาเป็นพริกหมาล่าตัว
ค่ะ
นี่ครับ
นี้ค่ะ
พริกหม่าล่าคือผสมกันคลุกเคล้าทั้งหมดเลยค่ะแต่ละกระทงข้างๆนี่นะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ผสมกันคลุกเคล้าแล้วออกมาเป็นกระทงกลางเห็นสโลแกนแล้วผู้ใหญ่ดู สโลแกนเขานะคะหม่าล่าล่าแซ่บแสบปากโอ้โห คุณผู้ชมคะเป็นคนที่กินเผ็ดไม่เก่งนะคะพอได้กลิ่นมาเนี่ยโอ้ แต่เพื่องานนี้โดยเฉพาะค่ะ จะชิมให้ดูนะคะว่าเป็นยังไง มันเผ็ดเหลือเกิน น้ำผู้ใหญ่คะ
<laughs> น้ำพี่น้ำ
หยุดเรื่องเผ็ดเรื่องแซบเราก็ไปแอปกันเรื่องวัด ขึ้นเขาชมวิวทิวทัศน์สักการะเจ้าแม่กวนอิม ประวัติช่างยาวนานศาลเจ้าพระราชทาน งามเพลิดพริ้ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านยาง นครพิงค์สวยงามจริง เกินจับใจ
ผู้ใหญ่คะโอ้ยอันนี้เราถึงวัดแล้วใช่ไหมคะ
ครับ ครับศาลเจ้าแม่กวนอิมพระราชทานครับ
ศาลเจ้าแม่กวนอิมพระราชทานสวยงามจริงๆคิดว่ามาเมืองจีน
<laughs> ครับ
อลังการมากเลยค่ะ อยู่นี่แหละค่ะเหมือนอยู่คุนหมิงหรืออยู่เมืองจีนนะคะ
ก็ยังอยู่ในช่วงของเทศกาลตรุษจีนครับ
อ๋อ
นะฮะ จะเห็นมีการประดับประดา
อันนี้คืออุสาธุสาธุค่ะผู้ใหญ่คะเรียนถามถึงความศักดิ์สิทธิ์ของเจ้าแม่กวนอิมที่มาที่ไปยังไงแล้วทำไมถึงมาสร้างที่นี่คะ
ศาลเจ้าแม่ ครับ อ๋อคือในอดีตตรงนี้เป็นพื้นที่เป็นลานจอดฮอ
ค่ะ โอ
ครั้บก็เพราะว่ามันใกล้ชายแดนเนาะลานจอดฮอทีนี้ได้สักพักหนึ่งเนี่ยปี
ค่ะ ค่ะ
2520 ปลายๆไอ้ 20 ต้นๆทางชาวบ้านก็เห็นว่าเห็นว่างอยู่
ค่ะ
ก็เลย ก็ขอกับท่านพ่อร.9พ่อท่านเสด็จตอนนั้นช่วงนั้นท่านเสด็จบ่อย
อ๋อ ค่ะ
นะฮะก็ทูลขอเพื่อจะมาสร้าง ศาลเจ้าแม่เป็นที่กราบไหว้สักการะของพี่น้องชาวพุทธครับ
อ๋อ ค่ะ
ก็เลยเป็นสถานที่ที่เขาเรียกว่า เป็นศาลเจ้าแม่กวนอิมพระราชทาน
จุดที่ก่อกำเนิดเกิดขึ้นมากี่ปีแล้วคะตอนนั้นนะคะ
ก็ก่อสร้างตั้งแต่ปี 2524
ตั้งแต่ 2524 นานมากแล้วจนถึงปัจจุบัน
ครับ ใช่ครับครับ
ที่นี่ก็คือศูนย์รวมจิตใจและเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจของคนที่พื้นที่ชาวชุมชนที่นี่อยู่นานที่นี่เคารพนับถือท่านมาก
ใช่ ครับ ใช่ครับ ก็จะเป็นทั่วไปด้วยครับเขาก็ลำบากอะไรก็จะมาขอเจ้าแม่นะครับก็จะได้ดั่งใจ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ขอลูก
อ๋อ ก็สำเร็จ
ขอมีครอบครัวสำเร็จขอ
อ๋อ ขอลูกสำเร็จ
ใช่เรื่องของธุรกิจอะไรต่างๆครับ
ค่ะ โอ้ขอลูกสำเร็จขอธุรกิจต่างๆสำเร็จและที่สำคัญ่นะคะภัยพิบัติต่างๆหายหมดไม่มาเยือนเลย
ใช ไม่มีเลยใช่ครับ ไม่มาเลยครับ
โอ้ แล้วก็ทุกคนอยู่อย่างมีความสุข
ครับ
โอ้สุดยอดมากเลยค่ะท่านศักดิ์สิทธิ์จริงๆสาธุสาธุโอ้ยสาธุเจ้าค่ะ
บรรยากาศศาลเจ้าบนปลายเขา ลมหนาวลำเนาพัดหวั่นไหว ใครได้มาจะประทับใจ เจ้าแม่กวนอิมไซน่าศรัทธา
โอ้ยคุณผู้ชมค่ะวันนี้อิ่มอกอิ่มใจมากเลยค่ะคุณผู้ชมคะนี่ ทุกจานทุกที่เนี่ยอิ่มท้องกันแต่ละวันเลย <laughs> อาหารการกินนี่อิ่มเลยอยู่นานอยู่นานๆเลยค่ะโอ้
ครับ
ย
สมชื่อฮะสมชื่อ
สมชื่อจริงๆค่ะไปไหนก็มีแต่กินกินกินชิมอย่างเดียวโอ้ยรับประทานอิ่มท้องอิ่มอกอิ่มใจแต่ตังอยู่ครบ <laughs> มีความสุขหาได้ปานค่ะมาเที่ยวที่นี่ไม่ผิดหวังเลยนะคะท่านผู้ใหญ่คะมีอะไรอยากแนะนำไหมคะว่าที่นี่มีดียังไงฝากบอกนักท่องเที่ยวหรือว่าคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านเลยค่ะ
ครับ ครับวันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะฮะที่ มีการเราพาไปชิมนะฮะแต่ยังมีอีกเยอะนะในเรื่องของกินนะครับยังมีอีกเยอะแล้วก็เรื่องของประเพณีวัฒนธรรมที่เนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ก็จะแตกต่างกับที่อื่น
ค่ะ
ซึ่งก็มีหลาย ชาติพันธุ์หลายศาสนาที่อยู่ร่วมกันนะครับ
อา ค่ะ
ก็อย่าลืมมาเที่ยวนะครับชุมชนบ้านยางอำเภอฝางนะครับมาถึงบ้านยางแล้วอย่าเพิ่งกลับนะครับเราก็มี
ค่ะ
ที่พักโฮมสเตย์ไว้คอยต้อนรับซึ่งก็สะดวกสบายราคาเป็นกันเอง
อืม
แล้วก็มีหลายหลังด้วยนะครับ
อืมค่ะ
ก็อยู่กันแบบสบายๆฮะแบบกันเองครับ
เออ ค่ะพูดง่ายๆว่าคือทุกอย่างอยู่อย่างสบายปลอดภัยไร้กังวล
ครับ แน่นอนครับ
ที่พักก็ไม่แพง
ไม่แพงครับ
มีพวกเครื่องทำน้ำอุ่นเครื่องอะไรหมดเลยใช่ไหมคะ
มีหมดครับ
โอ๊ยอากาศเย็นสบายแบบชิลๆ
<laughs> ชิวๆฮะ
โอ้โฮ
<laughs>
นอนแบบกันเอง
เหมือนมาอยู่บ้านตากอากาศของตัวเองเลยฮะ
เหมือนอยู่บ้านตากอากาศค่ะแค่ยืนอยู่ตรงนี้ก็ลมโอ้ยอะไรจะขนาดนั้นนะคะอย่าพลาดนะคะคุณผู้ชมคะใครอยากเที่ยวก็ต้องมาที่นี่นะคะรับรองว่าติดอกติดใจประทับใจแน่นอนเหมือนที่จุ๋มประทับใจมาปุ๊บ
<laughs> ครับ
อิ่มปั๊บ <laughs> มีความสุขด้วยอุ้ยค่ะแล้วพบกันครั้งใหม่นะคะนะแล้วเจอกันค่ะจุ๊บๆนะคะ มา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 
สุขสมอารมณ์หมายได้พักกายสบายจิตบ้านยางผ่าใกล้ชิดหมู่มวลมิตรน่าชิดใกล้ธรรมชาติดูงามตาเทือกเขาผ่าให้สุขใจอาหารละลานใจสุกี้ถึงใจพาให้ฟิน เชิญชวนควรมาเที่ยวมาที่เดียวจบทุกสิ่งกินนอนเที่ยวสบายจริงมาแล้วฟินเมืองฝางบ้านยางเอ่ย
เป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับคลิปที่พี่จุ๋มพาไปเที่ยวภาคต่างๆหูแม่นัทก็แบบว่าเห็นแล้วอยากกระโดดลงไปตามพี่จุ๋มกันเลยทีเดียว แต่ละที่มีอาหารพื้นถิ่นสถานที่เที่ยวน่าเที่ยวกันมากเลยนะคะ และสุดท้ายแม่นัทก็ขอขอบคุณกรมการพัฒนาชุมชนที่อำนวยความสะดวกในครั้งนี้ค่ะ อย่าลืมติดตามชมพาทำพาทานพาเที่ยววิถีใหม่ไปกับพชนะคะ ว่าคลิปหน้าจะเป็นแม่นัทหรือพี่จุ๋มจะพาไปเที่ยวภาคไหนต้องติดตามชมกันนะคะ คลิปนี้แม่นัทลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ